บาทเดียวเลยติหรือจังใดเนี่ย บาทเดียวปลาขึ้นผู้เดียวบ่ไหวครับ จนได้ซอยเพิ่นละครับพี่น้องเบิ่งพี่น้องเบิ่งปลา ได้หาเมาครับ <laughs> ครับสวัสดีครับบ่าวเจ๊ก บ้านนาสวนพากินพาเที่ยวครับมื้อนี้ก็มาบ้านบึงฉิมครับผมเป็นบ่อหาน เป็นหนองของหมู่บ้านครับ เดี๋ยวเราถ้าไปติดตามชมกันเลยครับผมว่า สิมีปลาหลายหรือปลาน้อยครับผมงานนี้ก็มีแต่แหแพร่ละครับเป็นบ่อหานครับผม รับ80ติดตามชมกันเลยครับผม
นั่นคักเด้อนั่น
โอ้ อันนี้ว่า พ่อบ้านนี้เลยแม่นบ่เนี่ย
บ่ครับอยู่
โอ้
ตั้งสำราญครับ
บ้านสำราญเนาะมาจากบ้านสำราญ
สิตายเอาขึ้นบ่ได้บ่แล้วเจ้าเกื้อ
น้องพุ่น
ครับเหียแล้วก็บ่ได้ปลดเลย จุ่มไปเลยจากจอก
อ้าวพ่อกันอีกแล้ว ทีมงานผู้รับเหมา เอาเบิ่งปลาแล้วครับพี่น้องมานี่เพิ่นเอาขึ้นมาแล้วบาง
เรื่องพี่
นี่ครับ อ้าวนี่ครับ
มันจังบ่ตาย พี่
โอ้ปลาหลาด ปลาหลาดอีกครับโอ้ปลาหลาดสองตัวครับพี่น้องตัวบักไงเลย โอ้คักน้อง
เอาแห่เพื่อนสีขาวมา
เนื้อปลาธรรมชาติ
พาแดกดากคนเลย
มื้อนี้ชัดเจนซ้อมื้อนี้เนาะบ่คืออันอยู่ฝั่งมันคือมื้อนั้นเนาะ
แม่
มื้อนี้ชัดเจนมื้อนี้
ของแท้ได้มือ นี่แต่บอกของแท้เลย
มื้อนั้นได้ปลายักโลกับมื้อนั้น
อุ้ยปาก นี่น้องไรน้องเสีย
ปลาลาดนี่ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยครับผมขายโลละ80เนาะ
ครับผม ปลาได้ร้อยกว่าครับปลาได้
80 ครับพี่น้อง ปลาลาดโลละ
ปลานี่80
180ครับโอ้ย
เบอร์80ครับเบอร์80
มีแต่ไส้ใหญ่ๆเลยครับเดี๋ยวเพิ่นเอาออกเดี๋ยวจังเบิ่งครับพี่น้อง
ใส่โล2 โล
โอ้ยคักๆ กรีดการเลยมื้อนี้
รถปลา สองตัวบักเลย
อ้าตลาด
ได้ใจขนาดตัวสำแขนละปลาลาดครับพี่น้องเบิ่งดู
คุณน่ะ
สองตัวเพิ่นเตะอีกตัวนึงพุ่น
พูดแบบนี้
เบิ่งดูเพิ่นปลดปลาลาดครับเอาเบิ่งปลด
ครับ เอากล้องมากล้องมาเลย
มาเอาบาทนี่ เดี๋ยวเราสิว่านแหให้เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
คุยหาว่าคุย
คักปลาน้องนี่ครับพี่น้อง <laughs> นี่ มือนี้มาแก้มือโดยเฉพาะเลยครับผม
ว่าจะมีปลาไหม
ปึ๊บ เอ้ยเอาบาทนี่
พอดีเลยพอดีครับพอดีเลย
พอดีเลยมันบ่คือต่อแล้วบาท
แล้วอร่อยยัง
นี่บ่แม่นปลาลาดนี่โลละ150คนนี้ ก็เป็นปลานิ่นจัง8อุ้ยใส่นี่เครื่องโลแล้วครับพี่น้อง เครื่องโลแล้วครับเอาเดี๋ยวหามุม
โอ้ยมันเห็นหลังเนาะ
ครับ มึงดู
พี่น้อง
เต็มกล้องอยู่
เต็มกล้องเลยแม่ตัวใหญ่ครับไข่พ่อมุนได้นี่คือว่า ไข่ได้นี่ นี่ก็มาเก็บภาพยามมื้อแลงแล้วครับยามเว้นบ่ได้มาเก็บภาพครับผม <laughs> เก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วครับเพราะว่า ติดงานทางอื่นครับผมมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นมาเอาปลาขึ้นยามมื้อแลงครับนี่ บาทเดียวเลยติหรือจังไดนี่
บาทเดียวครับ
บาทเดียวเพิ่นคือหนีไปก่อนหนีไว้แต่มื้อนี้ ทีมงาน
ที่เดียวสิไปไล่เอาจนฟัง
โอ้ไล่เอาน้ำฟังครับพี่น้องมาจากบ้านใดพี่พ่อ
ลมซักค่ะ
ปาดเพชรบูรณ์พุ่นน่ะ
จ้า
ปาด
ไกลแต่ใจรักว่าสั้นนะ
คันไปอยากเห็นอันแนวหากินแบบอีสานบ้านเฮาแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามทีมงานบ้านนาสวนพากินพาเที่ยวแล้วก็ทีมงานไทยอีสานครับผม เดี๋ยวสิพาไปเก็บอันภาพดีๆให้เบิ่งแล้วครับผม แต่มื้อนี้ก็ มาเก็บภาพเก็บตกครับผมน้องนี่เป็นน้องเก็บตกครับ ก็ยังมีปลาคือเก่าแล้วครับแล้วลงแล้วเทื่อนึงแล้ว มื้อนี้ก็มาเอาอีกครับผม ก็บ่ได้มาเบิ่งดอก บ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งเพราะว่าติดธุระครับมื้อนี้ก็เลยมาเก็บภาพดีๆให้ครับนี่ครับบาทเดียวครับพี่น้อง บาทนี้บ่ต่ำกว่า เกือบ20โลครับผมพี่น้องเผลอๆเกินครับ
เกินอยู่ดอก
ครับเกิน20โลครับบาทเดียวเลยครับผม ทีมงานอื่นเพิ่นก็หนีเมื่อหมดแล้ว นี่ละเรือนี่ละเรือ
อยู่ในนี่ก็อีพอๆกันนี่ละมั้ง
ซ้ำๆกันนี่แม่นบ่
ในกระทัง
ครับพี่น้องเบิ่งเอาครับผม อย่าว่าโพดว่าเรือเด้อ <laughs> เดี๋ยวถ้าเบิ่งเพิ่นเอาขึ้นให้เบิ่งครับพี่น้อง เอาภาพก็ยักสั้นนี่อีกน้อยเพราะว่าขากล้องนี่ โอ้เก็บตกครับน้องเก็บตกครับพี่น้อง น้องเก็บตกเบิ่งดูเพิ่นเอาปลาขึ้นครับ ปลาแหตินี่ครับผม ว้ายเบิ่งครับปลาแหเอาบ่เบิดได้น้องปลาน้องนี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับเย้ย ได้พอ100 โลบ่มื้อนี้
บ่ได้อยู่บ่
ได้100 โลเนาะมื้อนี้ป๊อดผู้ใดมาสมหวังเลยน้องนี่ บ่ผิดหวังครับ มาจากไสนี่แม่
มาจากกาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์โอ้ กาฬสินธุ์ครับผม ว่างใดผมกับไปหนองกรุงศรีมา ผม บ่มีป่าบ่มีหวังลงครับ <laughs> คนหลายกว่าป่า เอามือลงน้ำเพิ่นอีกบ่นี่มือนี่
ค่ะลง
ลงเนาะมือ
เลยได้
ฮะ
บ่เมื่อเลย
บ่เมื่อนอนนี่เลยแม่นบ่อัดถังน้ำแข็งเอา จองไว้เลยปลาสรุปว่าปลานี่หลายอีหลีปลาอยู่นี่ครับผมพี่น้องอันนี้เป็นรอบที่สองเป็นเก็บตกครับจากหนองกรุงศรี เอ้ยบ่แม่นจากวันอย่างเนาะวันจันทร์หรือวันอังคาร
วันเสาร์เจ็ด
เพิ่นลงแล้วเทื่อนึงครับ ลง70แพก็ได้ปลาผู้ละ100 กว่าโลขึ้นครับผม200ก็มีมื้อนี้ลงมาอีกได้อีกครับผม บ่ต่ำกว่า100ครับผมมื้อนี้แต่ละคนครับ พุ่นยังลงไปเอาอีกอยู่เด้พุ่นน่ะพุ่นครับผมพี่น้องเห็นว่าพุ่นน่ะ ยังบ่ยอมอีกครับพุ่นยังอีกมีอีกแพหนึ่งครับผม ครับ คักพี่น้อง ป่ามาเบิ่ง น้ำกันเลย ป่าคักครับเอาสองรอบ คือพวกเก็บตกรอบที่สามโลดบาทนี้ <laughs> หลายบาทนี้ ครับพี่น้องเบิ่งดูโอ้ย คักครับผมเบิ่งดูไส้นี่ครับผม
ปลานิ่นไหมคือตัวแซ่บเลย
เบิ่งครับ สุดยอดสุดยอด มาจากกาฬสินธุ์เลยครับ ถ้าอยากได้ป่าต้องมาขอนแก่น
ปลานิ่นไหมคืองามแท้
น้องป่า มื้อนี้มาเก็บตกเอาเดี๋ยวเขามาเบิ่ง เขามาค่ำเขากับเบิ่งกันละเหลือแพ้นึงครับเพิ่นสิหวานให้เขาเบิ่งอยู่ <laughs> นั่นเดี๋ยวเขาเบิ่งน้ำกันเลยครับผมเดี๋ยวมื้อถ้าติดตามชมอัน ฟังพุ่นครับน้องฟังพุ่นครับผมไกลๆพุ่น เดี๋ยวเพิ่นหวานอยู่ครับ ผู้เพิ่นเอาก็เอาต่อละเพราะว่าเพิ่นบ่กลับบ้านครับ เพิ่นสิลงหนองพุ่นต่อเลยครับมื้อครับผม เพิ่นว่าปลามันตัวบ่ใหญ่กว่าซ้ำกับหนองนี่เพราะว่าหนองนี่มันปลาดนเนาะ อันนี้ก็สะดุ้งเจ้าของตินี่
ครับผม
เอาทั้งสะดุ้งทั้งแหเลยมันบ่นี่มื้อนี้
ยกสะดุ้งกันยกข้าวเดียวนึง
โอ้แต่ว่าสู้แหบ่ได้
ครับเฮ้ยเล่มันลงมาเฮ็ดอันนี้ละ
บ่สู้เอาน้ำฟังได้หลายกว่า
ฟังกว่า
โอ้ยบรรลุ
มันเคยมามันเคยได้ไหมฟังไหม
แม่นปลามันม่นเขาไม่หนีแล้วมันหนีตายมาเนาะ
แม่นครับ
มันก็ตื่นเนาะมันเคยพ่อเราเท่านึงแล้วงวดสองมันที่อยู่ให้เจ้าบ้านอยู่ที่เชิงกลาง <laughs> ปลามันมีประสบการณ์ สุดยอดครับผมเบิ่งดูอันนี้กัดเอาดางเดียวเลยมันบ่นี่พ่อนี่ ครับบาทเดียวเลยครับพี่น้องบาทนี้บ่ต่ำกว่า <laughs> 20 กว่าโลขึ้นแล้วครับเบิ่งดูปลาครับพี่น้อง เบิ่งดูครับปลา ไส้นี่ครับพี่น้องเบิ่งดูน้องเก็บตกครับ น้องเก็บตกบ้านบึงฉิมครับผม จังหวัดขอนแก่นอำเภอเมือง ครับผมเบิ่งดูครับทีมงานมาจากกาฬสินธุ์ประเภทปลาครับประเภทปลาอีโซบปลาตะเพียนปลานิล แล้วก็ปลาจีนครับผมปลาบูแล้วก็ปลา ธรรมชาติกับปลาบูนี่แหละครับผม ที่เห็นนี่ตัวนี้ครับผมปลาบู
ปลาบู
ปลาบูแล้วก็มีปลาในปลาจีนเนาะ ปลายี่สบก็มีครับผม อ้าว สุดยอดครับพี่น้อง
ไปขายเอาเงินเอาข้ามมาบาท
แม่น ได้คักอยู่มื้อนี้ อยู่ทั้งทางนั้นอีกเบิ่งดู
ปลาตะเพียนน้อยจังสิเขาสิปิ้งขายอยู่แต่ว่าบ่อยากเอาไปส่งให้มัน บ่ฮู้ว่ามันส่งจักบาท
เบิ่งดูครับปลาครับ
คือบ่เอา มันเอาจักบาทบ่
เดี๋ยวโทรถามก่อนเดี๋ยวโทรถามก่อนโทรถามก่อน
คือบ่โทรถาม ตัวน้อยน่ะ
ถามหมด
โอ้อยู่เพชรบูรณ์อยู่อัน อำเภอลมสักเด้ ครับครับครับ
แต่ก็ชอบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยได้ปะ โอ้ยแล้วเลย
ลงไปไหม
คันปลาลงน้ำบ่ได้มันดอก
ปล่อยมันลงแม่
ครับ เบิ่งดูครับพี่น้องเว้ย
โอ้มันบ่เป็นเงาตายแล้วเงาแล้วที่ลงไปลงดูดิทำดูดิ
เบิ่งดูพี่น้องสุดยอด
ในแห่ตั้งนานแล้ว
ตอนแรกบ่ต้องกลับ ต่อเลยแม่นบ่เนี่ย
ก็ลองถามคนนั้นนะคนบ้าน
เดี๋ยวเบิ่งปลากัน
บ่ต้องกลับมานี่หาขายเบิด
ปลาตะเพียนไม่ยกโตขึ้นเนี่ยโอ้ยเมื่อกี้โตแค่
เดี๋ยว ให้เล่าลากขึ้น เดี๋ยวลากขึ้นเดี๋ยวจะเก็บภาพเก็บโต๊ะครับเดี๋ยวมื้อเจอกันแน่ครับผมน้องพุ่นครับผมน้องทั้งทิศตะวันตกทั้งพุ่นครับนี่น้องทั้งทิศตะวันออกครับผม บ้านบึงฉิมเดี๋ยวสิมา ถ่ายให้เบิ่งเลยครับผมเอาเต็มๆเลย3 ชั่วโมงเต็มๆเลยครับ
หนองนั่นมันจักไรเจ็ดไรมั้ง
7 ไร่ครับผมน้องนี่15 ไร่ พุ่นครับเพิ่นกัดอยู่พุ่นครับพี่น้องพุ่นพุ่น พุ่นพุ่น เพิ่นกัดได้เนาะป่าอยู่นั่นเนาะ ได้ ครับพุ่นพี่น้อง ได้ ครับผมเบิ่งดูบักหอยครับตัว <laughs> ก้อยหอยแล้วตอนแรก <laughs> เอาเป็นจังไดบาทนี่ น้องเก็บตกเป็นจังได
ได้อยู่ครับหมาอยู่ครับ
ได้พอ100 โลบ่มันนี่
พอถึงหรอครับมาจาก50
50
60นี่แหละแต่ว่าเอาเมียบ้านไปแล้ว
เอาเมื่อบ้านก็เลยมาเก็บตกมันบ่นี่
ครับยังอยู่จัก5-6 ตัวนี่ละในถุง
มาเอาเพิ่มอีก <laughs> มึงดูครับพี่น้องมาเอาอีกครับ ป่ามันหลายเนาะ มาแต่ไสนี่
มาตะวันคำเตี้ยครับ
ขามเตี้ยบ้านขามเตี้ยขอนแก่นเฮานี่แหละครับพี่น้อง โอ้ป่านี่ขนาดมาเก็บตกเด้นี่ได้50 โลครับพี่น้องเพิ่นลงแล้วเทื่อนึงแล้วครับนี่น้องนี่ครับ ได้ปลาหลายอีหลีน้องนี่ครับ
นี่จักตัวแดงงามไหม
ปีหน้าเจอกันไหมครับน้องนี่ลงปีต่อปีเลยครับ
เพื่อนกับมาทายน้องเลย
ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเราไปน้องทิศตะเวนตกฟังคุณครับพี่น้องมื้ออื่นครับ
ไป
เบิ่งครับ
ตกขับมือนั่นน่ะขึ้นไปยัง
เอาเดี๋ยวเรามาเบิ่งครับพี่น้อง
ลงมา
เพิ่นแบกป่ามื้อนี้ครับน้องเก็บตกบ้านบึงฉิมครับพี่น้อง บ้านบึงฉิมน้องเก็บตกครับ เบิ่งครับพี่น้อง ป่า เขย่าปลาเมื่อบ้านครับพี่น้อง
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นทั้งขึ้นทั้งกัน
จนว่าได้เบรกเอาครับพี่น้อง
อย่าว่างอย่าว่างขึ้นทั้งกัน
มึงดู
โจมใหม่
อึด
ขึ้นทางกันขึ้นทาง
เอา
ขึ้นทางสูงเลย
ยกผู้เดียวบ่ไหวนะครับพี่น้องปลา
ขึ้นทางขึ้นทาง
ต้องเอาสองคน
สุดเลย ทั้งสุดเลยทั้งสุดเลย
มันก็เรียนอยู่
มือนี่เอาหลายกว่านี้มือ
เนี่ย
นั่นเดี๋ยวร้านบ่ร้านน้อยบอกเอออาจารย์ เอาหลายกว่านี้เนาะร้านเนาะ
ขันห้าเอาโอ ขันห้าเอาไม่ลงไปเฮ็ดไปเอเจนก็เอาไม้มาสับ แล้วห้าก็
อาจารย์ เอาบาทเพิ่นเทครับพี่น้องลงดูถังน้ำแข็งครับ ลงดู
เห็นไหม
ว้ายเดี๋ยวมือล้นครับถังน้ำแข็งถังนี้ครับผมพี่น้อง เอา
อยู่หันมาน้ำพอ
เสียนหยังเกาะน้อง มาจาก
มาจากกาฬสินธุ์อำเภอร่องคำ
ล่องคำครับผมเซียนล่องคำครับเบิ่งดูครับ
ค่ะ เซียนสวย
เซียนสวยมือนี้ร้อย บ่ต่ำกว่า150 โลครับพี่น้อง
ขายไปแล้วก็มี
ปลา ขายอีก
ขายไปแล้วก็มีนี่พันกว่า
ขายแล้วอีกครับพี่น้องสุดยอดสุดยอดขึ้นครับผม นี่มารอบสองนี่เพิ่นเอาเมื่อเอาปลาเมื่อขายว่าซั่นกลับมาอีก <laughs> กลับมาเอาปลาเบิ่งดูพี่น้อง อยู่นี่บ่ โอ้ขนาดกลับมาเอารอบสองก็ยังได้ปลากินแรงอยู่ครับพี่น้อง แรงครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดครับผม มาเบิ่งครับผมพี่น้องโอ้ยน้องเก็บตกบ้านบึงฉิมครับ มาจาก เพชรบูรณ์ครับพี่น้อง นี่ครับเซียนเพชรบูรณ์มาก ขอนแก่นครับผมเบิงเบิงเบิงพูดนะ ยาป่า
ไปตกบ่ได้มึง อันไหนตัวเดียว
ดูเบิ่งภาพมุมกว้างๆครับพี่น้อง เต็มแพ
ไล่ พ่อใหญ่ไล่แพไปทางนู้นได้บ่
เต็มแพ
ไปขึ้นทางนู้น
เออ
ไปขึ้นพุ่นใกล้ๆพุ่นมันแบกบ่ไหว
มันขึ้นทางนี้
เยอะ
เยอะแล้วรอบสอง
เก็บตกเลย
เดี๋ยวเพิ่นมา
ผู้เดียวเลยครับผม
อ๋อมาเก่งเนี่ย200 บาทมาเก่งเนี่ย
ผู้เดียวเลยครับผมเบิ่ง
เพิ่นเอายอดเนี่ยเพิ่นเอายอด
ก็เอา
เนี่ย
ซ่องแห่ค่ะซ่องแห่ไปวานเอาไปก็เอาตำ
โอ้
พุ่มไม้จ้ะ
เบิ่งนะ
ไปแล้วพุ่มไม้
เดี๋ยว
วานจะบอลแล้วล่ะ
ตัวงามหรือเปล่า
โอ้ป่า
มีแต่ตัวอ้วนพร้อม ปลา
มาตัวนี้หันเขาคือเสื้อเกาะไฟเสาเสื้อกันนั่น
ยอดสุดยอด เอามาเบิ่งเพื่อนสิเอาปลาขึ้นจังไดครับผมพี่น้อง อย่าว่าลากคือเพิ่นมื้อนั้นลากถุงขาดเลยครับพี่น้อง <laughs> ลากขึ้น
โอ้โบราณกูได้กว่า
<laughs> ลากขึ้นนี่ถุงขาด <laughs> คู่ปลาบ่ทันในบัดนี้ไหลลงน้ำนี่ <laughs> เอาปลาขึ้นผู้เดียวบ่ไหวครับ จนได้ซอยเพิ่นล่ะครับพี่น้อง เพิ่นเอาปลาขึ้นบ่ไหวครับผม100 โลละครับ100 กว่าละครับผม ปลา โอ้ ตากล้องหอบเลยครับพี่น้อง <laughs> เมียปลาข้อครับพี่น้องนี่ เมียปลาข้อครับ อันนี้ปลาในนี่ไส้บ่ต่ำกว่า2 โล ครับ
ตัวงามเลย
อันนี้ก็มีแต่ตัวงามๆครับพี่น้องเบิ่งดู ไส้ละโลกว่าก็มีครับพี่น้องเบิ่งดูปลา สุดยอดสุดยอดพี่น้อง200เนาะนี่เนาะเบิ่งเงิน200เอา
1,000เขาเจ้าก็ได้ผู้ละหลายอยู่
เป็น100 โล200 โล มือแน่ ครับ
ยังมาว่าเป็นตา
เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลา ได้หาเอาครับ
สะบัดขึ้นเลย
เฮ็ด อ้าวนั่น
บ่อเลยเนาะ
นี่อีกเจ้าหนึ่งครับพี่น้องเบิ่งดู
บ่ได้น้อยได้นี่นะ
ร้อย เกือบ100ละถ้าบ่ถึงก็ได้
คาดว่าจะถึงอยู่ได้นี่
ครับ
100 กว่า
เบิ่งดูปลา อันนี้เอามารอบนึงแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้องโอ้ ปลาตะเพียนครับพามาบ้านบึงฉิมครับ มาเก็บตกครับผม มายามมื้อแลงล่ะครับ เพราะว่า ยามเว็นบ่ว่างครับ ก็เลยมาถ่ายเอาแบบ นั่นเลยครับพี่น้องถ่ายเอา ตอนเพิ่นเอาปลาขึ้นครับผมก็มา เก็บภาพมาให้พี่น้องเบิ่งล่ะครับผมปลาน้องนี่หลายอีหลีครับผม อันนี้คือเป็น อัน เก็บตก คือลงรอบสองครับผม กติกากะ 2-4ครับผม รอบแรกนี่บัตรละ1,000ครับ รอบนั้นลงไป78แพกะ คนได้ปลาผู้ละ100โลขึ้นแล้วครับผม ผู้ละ200 โลก็มี แล้วมื้อนี้เก็บตกกะได้100 โล100 กว่าโลก็มีครับ แต่ละคนครับผมที่ไปเบิ่งกันกะบ่หลุดร้อยละครับผมมาเซียนมาจาก กาฬสินธุ์ครับ มาจาก เพชรบูรณ์ครับผม ที่ผมไปถ่ายมาบางอย่างก็ได้ปลามือกินครับผม มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มา เบิ่งครับผมบรรยากาศหนองนี้7 ไร่ครับผมกับ อยู่บ้านบึงฉิมครับเพิ่นสิให้สะดุ้งกับ แห่ลงครับ ซุมทีมงานเพิ่นก็ มาจองครับผมมื้อนี้ก็เป็นวันที่3วันที่3มีนาเนาะวันพุธเนาะมื้อเป็นวันพฤหัสครับ เป็นวันที่4ครับผมที่เพิ่นสิลงกันครับผม หนองนี้7 ไร่ครับ อยู่บ้านบึงฉิม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับตำบลบึงเนียมครับผมเป็นหนองที่สองครับผม หนองแรกก็ได้ปลาหลายแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่ง หนองที่สองกันเลยครับผม ทีมงานสะดุ้งเพิ่นมาครับผม มาแต่ทางใดมื้อนี้
มาจาก
ทีมงานนี่
กาฬสินธุ์ค่ะ
กาฬสินธุ์เนาะทีมงานกาฬสินธุ์เอา บ่แน่อุดรก็มาแต่ว่าน้องน้อยเพิ่นคือสิบ่มาดอกทีมงานกาฬสินธุ์ครับผม
มาจาก
มาเนาะ
อยู่ฟังทางผมจากก็ชอบผมจ้า
อุดร สะดุ้งครับผมเอา ลงสะดุ้งตั้งติ
มื้ออื่น แม่นจ้ามื้ออื่นมาเด้อจ้า
มา